กันด้วยนะครับพบกับผมมินชินเคยนะครับกับ <laughs> บนมือถือประกายแสง NuTTy นะครับผมเราอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ Japan นะครับนี่ฮะบนมือถือครับเพราะว่าบนคอมเป็นอะไรไม่รู้ บนคอมเป็นไม่รู้นะครับเดี๋ยวเราจะสุ่มแอตตา ปีศาจ ตัว limit ตัวที่หกของเกมจะเป็นยังไงเชิญรับชมนะครับผมโอเคเริ่มเลยดีกว่าเจ๊อ่าเซิร์ฟ Japan เนี่ยบอกเลยว่าอัปเดตมาแบบเบิ่มๆเหมือนกับเซิร์ฟไทยเลยนะครับซึ่งมันมีอันเนี้ยที่เคยเหมือนเซิร์ฟไทยนะครับแล้วมันมีแจกประดับด้วยนะครับผมก็ฟาร์มฟาร์มกันไปมีประดับมีปลุกเสกของประดับให้เลือกด้วยนะครับผมซึ่งมันดีมากๆเลยมันดีมากๆจริงๆนะครับผม มันดีเท่านั้นไม่พอไปดูตู้กันตู้เนี่ยมันจะมีตู้แอสตาตัวนี้นะครับเดี๋ยววันนี้เราทำการสุ่มก่อนคลิปต่อไปจะเป็นการรีวิวนะแล้วก็ตู้การ return ของตัวเหล่า ตัวเหล่า limit นะครับผมนี่ผมเลือกเจมเบเลโอมาแล้วเพราะว่าตัวอื่นผมห้าดาวหมดแล้วนะครับ ตัวอื่นผมห้าดาวหมดแล้วพวกตัว limit นะครับนี่คือรวมทุกตู้รวมทุกตัวรวมถึงจูเลียด้วยนะครับตัวนี้ผมไม่สุ่มนะแต่มันมีให้สุ่มฟรีนะครับผมเดี๋ยวให้เจสุ่มด้วยสุ่มฟรีนะครับตู้นี้ก็สุ่มฟรีแล้วก็เลือกสามตัวจากทุกตัวที่เคยมีมาทั้งหมดนะครับผมรวมถึงตัว season ด้วยนี่คือตัว season ทั้งหมดกับตู้ปกติไม่มีตัว limit นะแต่ตู้นี้มีตัว limit ใช้ตั๋วม่วงนะครับผมตู้นี้ใช้ตั๋วธรรมดาแล้วก็ตู้นี้เหมือนเดิมนะครับผมส่วนแอตต้าเนี่ยจะดีหน่อยตรงที่วิ่งครั้งแรกเนี่ย อ้าวทำไมมันใช้สิบ ทำไมมันใช้สิบตั๋วแล้ววะตอนแรกมันต้องใช้คาร์เก้าตั๋วไม่ใช่เหรอ เฮ้ย ที่ผมเห็นมันใช้เก้าตั๋วแล้วตอนนี้กลายเป็นสิบตั๋วแล้วแปลว่าคนสุ่มไปก่อนหน้านี้เขาก็ได้ลดราคาแล้วผมไม่ได้ลดอย่างนี้เหรอ
ไม่ได้เรื่องเลย
คนที่สุ่มไปตอนกลางวัน คือใช้แค่เก้าตั๋วรอบสองรอบสองอะไรผมยังไม่ได้สุ่มเลย
คอนเทนต์
เอ้าชิปเลยโอ้โหเดี๋ยวไปซื้อไปซื้อตั๋วก่อน ตอนเนี้ยผมมีดองตั๋วไว้ดูดูดูเพชรผมเพชรผมมีเจ็ดหมื่นนะ เพชรผมมีเจ็ดหมื่นผมไม่ได้เป็นสายเติมนะครับนี่เลยอย่างที่เห็นคือโบนัสเนี่ยไม่ได้เติมไม่เคยเติมมาก่อนเลยนะครับผมดองอย่างเดียวถ้าใครรู้ก็คือผมไม่มีเวลาเล่นตัวละครนั่นเองส่วนนี่ฮะที่ให้ซื้อก็คือซื้อแบบแบบเบิ่มๆเลยนะครับผมตั๋วผมมีเท่าไหร่เนี่ยตั๋วผมมีหนึ่งตองหนึ่ง มีตองหนึ่งอ่ะเดี๋ยวซื้อก่อน
เดี๋ยวค่อยซื้อตอนกดไม่ได้เหรอ
บัคพี่ ค่อยซื้อตอนกดไม่ได้ต้องซื้อในนี้อย่างเดียวเพราะมันเป็นตั๋ว limit
ไม่ได้เรื่องเลย
อืมเดี๋ยววันนี้ให้เจ๊ อ๋อกดรอบแรกมันจะเป็นสิบก่อนใช่ไหมแล้วรอบต่อไปจะเป็นเก้าจนจบโอเคงั้นเดี๋ยวเราเหมาอันนี้ให้หมดก่อนแล้วกันเพราะว่ามันซื้อได้แค่ยี่สิบรอบนะแล้วราคามันก็จะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะครับผมตอนนี้พันห้าแล้วแต่เรามีเพชรทั้งหมดตั้งเจ็ดหมื่นนะครับผมผมก็เลยแบบเออซื้อให้หมดเลยแล้วกันผมดองเพชรมา
อยากกดอ่ะ
ฮะ
อยากกดอ่ะ
อยากกดซื้อเหรอ
เออ
จะหมดอยู่แล้วอ่ะซื้อไป
ไปใช้เพชรเยอะดีอ่ะ
เออเออเออซื้อไปสี่สี่สี่รอบอันนี้ไม่หมดหน้าที่ผมแล้ว หน้าซีดเลยเออหน้าซีดดิถ้าเกิดมันสิบหมดเออมา ครั้งสุดท้าย แล้วพี่ก็กดที่ตั๋วม่วงหนึ่งทีดูว่าเหลือเท่าไหร่อ้าวไม่ทันเออได้ได้ได้เออกดที่ตั๋วม่วงดูดิมีเท่าไหร่มีสามร้อยสิบเอ็ดพี่สุ่มให้หมดเลย
นี่หรอ ค่าสุ่มสามสิบใบก็ได้แล้ว
จริงป่ะ
จริง
ขอการ์ดห้าดาวตัวห้าดาว
จริง จริง
จัดไปออกไปเลยแล้วก็ไปสุ่มเลย ลุย มาทุกคนหนึ่งร้อยห้าสิบห้าคนครับขอกำลังใจกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วไปลุยพร้อมกันครับสิบโลแรกครับอาเจ
อันนี้เหรอ
นี่ ลุย ผมอยากได้การ์ด
เล ย
ประตูทอง ชุดธรรมดาหนึ่งร้อยหกสิบท่าน เปี้ยง จริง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 ดูหน้าจอมันใหญ่กว่าปกติปะ
ไม่อะเครื่องพี่มันเล็กอะ
เออไปเลยเจ๊เอ้ยทุกคนบอกไปเลยเจ๊เออไปแล้วรอบแรกครับ รอบแรกแล้วรอบต่อไปจะเป็นเก้าแล้วเก้าตัวแล้วลุยเราจะใช้เก้าตัวเรื่อยๆประตูทอง ชุดสวยมาเลยลืมตาอ้าปากเดี๋ยวนี้เออ
นี่แห ละมาเลย
สวย
สองไปเลย
เปี้ยง
เอ
สองเออ
อ เห็นไหม บอกแล้ว
สุดยอดมาก สุดยอดมากก็ทิ้งน้ำเสียงมา โอ้โหเป๊ะมากโอ้โหสุดยอดมาแล้วจ้าหนึ่งตั้วโอ้โห
กูบอกแล้ว กูบอกแล ว
มาแล้วแอตาล่างมืด
ผมบอกแล้วของจริง
ต่อเลยการ์ดต่อเลยการ์ดสีทอง ขอการ์ดสีทองการ์ดสีทอง การ์ด การ์ด
อันต้ามาเลยสองตัว
ตุ้ม
เบิ่มเบิ่ม
การ์ด ตุ้ม
สองตัว
สองตัวเลยเหรอ
เออ
ใช่สองตัว เวอร์จัดประหยัดจริงโอ้โหพลังเจ๊
ผมบอกแล้ว ผมบอกแล้ว
เวอร์จริงขอการ์ดเลยหลังจากนี้ขอการ์ดเลยตัวตัวห้าดาวแล้วตัวห้าดาวแล้วอย่างงี้ในสองตัว
ผมบอกแล้ว แคปให้หน่อยแคปให้หน่อย
cap เหรอ
แคปให้หน่อย
ได้นี่ cap เดี๋ยวจะปิดแจ้งเตือนด้วยไม่ให้ไม่ให้คนทักมาอ่ะกดโฟกัสไว้โอเค นะ จัดไป โอ้ย special เห็นว่ามันมีคำว่า special เวอร์จัด
บอกแล้ว
เวอร์จัดประหยัดจริงพลังอะเจ๊ต่อขอการ์ดสองขอการ์ดสองประตูทองชุดสวย
จัดไปอันนี้สามอันไปเลย
ประตู ปื๊บเอ้ยยัง
เอ้ยมันได้มันอาจจะมีหลุดเห็นไหม
เฮ้ย เฮ้ยมีหลุดอีก
เห็นไหม
ทำได้ยังไงวะ
เห็นไหม
พลังเจ๊จริงๆวะพลังเจ๊จริงร้อยหกสิบหกจานครับตรงนี้ฮะขอขอการเดียวขอการเดียว การ์ดทองการ์ดทอง ไม่มีตังค่ะโอ้ยอันนี้คุณนโมแน่เลยใช่ไหม I am ไนเนี่ย I am ใน เจเวอร์ไปเออพลังเจพลังเจ พลังเจ ตู้มอย่าบอกนะ
ตัว
เออยังยังยังขอการ์ดขอการ์ดขอการ์ด
อากาศการการ
อยากได้การ์ดอยากได้การ์ด อยากได้การ์ด การ์ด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 เออทองทองทองยังว่ะทองอุ้ยการ์ดอยากได้การ์ดเยอะๆมากมากเลยแต่ถ้าตัวมาก็ ไม่ว่ากัน ประหยัดเศษโอ้สามตัวแล้ว สามตัวแล้วสามโลสามตัว เอาว่ะสามโลสามตัวมาต่อ
ผมบอกแล้ว
บ้าไปแล้วสามโลสามตัวต่อลุย แบบเบิ่มเบิ่ม
การ์ดไปเลยครับสี่ใบ
ไปเลย <laughs> เปี้ยงเออคาราวะลุงงี้สุ่มดิฝากสุ่มดีกว่า ตู้ อันนี้กด skip ได้เลย เวอร์ไปแล้ว ตืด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 ต่อจ้ามันประหยัดตั๋วด้วยแหละโอ้โหประตูทองชุดธรรมดา คือคือ
ไม่ได้จะหลุดเลยนะใจเย็นดิ
จื้อ เออเออนิดนึงนิดนึง เจ๊ดวงเจ๊สุดไปเลยกดข้ามกดข้าม เอาว่ะ ตรงนี้แหละมันมันตรงนี้แหละมันมันตรงนี้แหละไป ประตูทองชุดสวยลืมตาอ้าปากแล้วการ์ดมาสี่ใบไปเลยโอ้
สี่ใบไปเลย เนี่ยมันเสียงดัง
จริงจริงจริงโอเคโอเคเบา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  กดข้ามกดข้าม พลังเจ๊ว่ะกดข้าม
เดี๋ยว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 
เจ๊เติมพลัง ได้ยังมีการันตีอีกโหเท่ากับได้แอตตามาสี่ตัวแล้วนะอย่างเงี้ย ถ้าเกิดรวมการันตีอ่ะสุดยอดสวัสดีครับเพิ่งมาดูโอเคหลังออกกำลังกายเสร็จจัดไป
จอ
เปี้ยงมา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 
การ์ดมาเลยครับผมสี่ใบมาเลย
การ์ดมาเลย ไปเลยเปี้ยงสองอีกแล้วการ์ดมาสองเลยแล้วกัน <laughs> นี่คือแบบเรื่องปกตินะทุกคนอันนี้คือเรื่องปกตินะ ตืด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 ตึง เอาการ์ดเอาการ์ดแอตตามาสองเฮ้ยเราบอกแค่อย่างการ์ดอย่างเดียวไม่ได้เราต้องตรงบีฟตรงบีฟนั่นก็คือการ์ดสีทองแอตตามาสองตัวนะครับผมแอตตาขอเป็นแอตตาร่างใหม่ด้วยนะครับแอตตาร่างใหม่นะครับหาลาการ์ดการ์ดการ์ดเออทองทองเฮ้ยทองแล้วแอตตามา แม็กหน้ามาเลย <laughs> โอ้
มีอีกใบหนึ่ง
เดี๋ยวจะมีอีกใบหนึ่งมีอีกใบหนึ่งมีอีกใบหนึ่ง มา มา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 
ห้าตัวไปเลย
อันเดียวก็ได้ห้าดาว เจี๊ย ตัวมันจะห้าดาวอ่ะการมันเป็นไปไม่ได้ โอ้สุดยอดสี่ตัวไปแล้ว โอ้โห มาต่อ เชียดได้ห้าดาวแล้วเนี่ยเพราะว่าแอตตาไปแล้วสี่ตัว ไปอย่าง การ์ดดิการ์ดต้องมีการ์ดเอ้ย
เดี๋ยวดิ นี่ไง
มีอีกแล้วเหรอ
ใจเย็นดิ
ถ้าไม่ได้การ์ดนี่หน่อยนะเออแอตตามันต้องใช้การ์ด เออใช้การ์ดจริงๆขอการ์ดสักห้าใบหนึ่งการันตี
ได้ได้การ์ดอะ การ์ดอะได้
การ์ดได้อยู่แล้วเออตู้ซีซั่นสิบควรเลือกตัวไหนดีสุดครับผมว่าวาเนซ่าครับอะไรเนี่ยเออไม่ลืมตาปากแต่ได้ตลอด เอ้ย เออ การ์ดเออทองมา ตะชึมเอสตา
มาแล้ว
เฮ้ สุดยอดดวงโคตรเจ๊
อย่าท้าทายระบบ
สุดยอด Special SSR New
ฮ่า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 
The Curve สุดยอด กดไลค์เพิ่มดวงให้เจ๊ โอ้โห ต่อเลยเหลือตั้งร้อยยี่สิบที การ์ดการ์ดการ์ดอีก ขอการ์ดอย่างเดียวละ ขอการ์ดอย่างเดียวละหลังจากนี้
การ์ดไปเลยสามใบ
การ์ดไปเลย การ์ดไปเลย
ปู้
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว เปี้ยงไปเลยสามเลย
ปู้
โอ้สองยัง <laughs> อะไรมาเนี่ยสุดยอด นี่นี่คือเรื่องปกตินะทุกคนให้เจ๊สุ่มให้อ่ะ บอกเลย
กดกดใบเดียวก็ได้ เอ เออาร์
เออ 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 สุดยอด นี่คือแบบยังไม่ถึงการันตีเลยนะ นี่ยังไม่ถึงการันตีนะทุกคน การ์ดมา สีทองมา แล้วการ์ดสีทองการ์ด แอตตาหกดาวแน่บอกเลยถ้าได้ตัวมาอีกอะ
ได้อีกแล้วอ่ะ
ใช่ ห้าตัวแล้วพร้อมการันตีเท่ากับแอตตาห้าดาวแล้วครับ แอตตาการ์ดดิโอ้โหบอกว่า
การ์ด
<laughs> สุ่มต่อเลย กด skip แล้ว ว้าวแล้วห้าตัวแล้วหยุดไปไปสุ่มเจไม่เลยไหมพี่ไม่เอา เราต้องไปต่อ เดี๋ยวไม่เป็นไร ได้ตัวได้ตัวซ้ำไม่เป็นไรได้ตัวซ้ำไม่เป็นไร
เนี่ยอันนี้ก็มาเนี่ย
เออ ห้าดาวแล้ว
ปู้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 
ไม่เอาไม่เอาเราเราจะเอาเอาการแอตตาเพราะว่าที่ที่อัพดาวพี่ไม่ครบ ที่อัพดาวพี่ไม่มีไม่ครบ ที่อัพดาวพี่มีมีแค่สองอันเองมั้ง มีแค่สองอันเลยมั้ง
การ์ดมาแล้ว
ยอมเลยดวงดีจริง เออแอตตาร่างใหม่เหรอครับ ใช่ครับ ขอแค่การ์ดการ์ดอีกใบหนึ่งก็ยังดี
ลา ชื่อ
ไว้ก็การ์ดสองใบ การ์ดสองใบจะดีมาก มันจะได้ประมาณสี่ดาว แล้วก็เดี๋ยวค่อยไปหาแลกเอา นะครับผม เอออ่าหนึ่งการันตีให้เจ๊ มันยังเหลือตั้งหลายที
เนี่ยเดี๋ยวการ์ดก็ออกแล้ว
แอตตาตัวนี้โหดไหมครับโหดครับ เดี๋ยว เดี๋ยวให้ดู
เดี๋ยวการ์ดก็ออก
เจ๊ตู้ limit Japan ตู้หน้าผมให้ผมสุ่มให้ที
แล้ว ปู้
<laughs> รับสุ่มไหม เออ สุ่มได้นะ ฝากเจ๊สุ่มได้นะ เอาเรื่อง ต่อเลย
เล่นให้ได้หมด
เหลือตั้งแปดสิบที
เล่นให้ได้หมดยกเว้น พี วี พี ไม่เล่น
เออ ต่อ ปิง
รับ
เฮ้ย มีโหลด
รับพา
มีโหลด
รับพาเดินเที่ยวด้วยนะใน
รับพาเดินเที่ยว
ในเมืองอะ
เปี้ยงมาว่ะ ขอการ์ดอย่างเดียว ขอการ์ดอย่างเดียว
สองไหม
การ์ดสอง เปี้ยง อือหือไม่เป็นไรแต่การ์ด
แต่อันนี้น่าจะการ์ด
การ์ดการ์ด การ์ด ชิม ตัว limited ใช่ไหมครับ ใช่ครับ ใช่ครับ ตัว limited ครับ เฮ้ย การ์ดว่ะ
ก็บอกว่าการ์ด
เฮ้ ต่อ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 
ก็ผมบอกแล้วว่าการ์ด
โอ้โห เจ๊ไม่ดวงดีจริงวะ <laughs> ตัวห้าดาวการ์ดการ์ดการ์ดหนึ่งดาวละการ์ดหนึ่งดาวละต่อไปการ์ดสองดาวโอ้โหในหนึ่งการันตีมันจะทำ การ์ดห้าดาวได้เลยหรือเปล่า อันนี้ล้างเกลือเฮ้ยแต่ชุดสวยว่ะ เฮ้ยอะ
อาจจะได้การ์ด
เออ เอาว่ะ
อ๋อ เดี๋ยวก่อน กินก่อน
เออเติมพลังก่อนเหลือหกสิบที สบายสบายหกโล ทุกคนพูดพร้อมกันว่าพลังเจ๊เออพลังเจ๊ครับของแท้เลยแน่นอนของจริงประตูทองชุดสวยไหมเออ
เฮ้ย ออกคอยดู
ไม่เป็นไร ตัวนี้เข้า เข้าไทยตอนไหนล่ะครับโอ้โหมันเพิ่ง Japan มาวันนี้เองครับเข้าเข้าไทยเหรอไม่กลางเดือนนี้ก็ สิ้นเดือนนี้แหละ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมว่าเข้าตอนไหนเลยห้าทีเลย
เลย
มาพลังเจ๊ประตูทองชุดสวยลืมตาอ้าปากแล้วการ์ดมาเลยสองใบ
การ์ดมาเลย
จริงจริงจริง
สาม สามใบ
เอออยากได้การ์ดสามใบการ์ดสามใบนี่เต็มอัตรา เต็มอัตรา พลังเจ๊ทรงพลัง ใช่แล้ว นี่หนึ่งการันตีได้ให้แอตตาห้าดาวแล้วนะ แอตตาห้าดาวแล้วประตูเงินว่ะแต่ชุดสวยว่ะ
ประตูเงินชุดสวยตลอด
เออ
การ์ดมาเร็วการ์ดมาเร็ว
จริงจริงจริง นี่ก็ถือว่าเกินคุ้มแล้วครับ โซล่าควรจัดไหมครับหรือข้ามไปแอตตาดีข้ามไปแอตตา <laughs> ข้ามไปแอตตา กด skip เลย ข้าม ใช่
เครื่องเล็กอะ
ใช่ก็เลยเดี๋ยวต้องซื้อใหม่ไง เดี๋ยวซื้อ iPhone สิบหก Pro Max นะครับทุกคน
ไหวจัง
ประตูทองชุดสวย
การ์ดไปเลยสามใบ
อ้าปากไป แอตตามือใส่ของไงดีครับ
สามใบ
ดาบเท่านั้น
สาม
ดาบเท่านั้น
สาม โอ้
เอาแอตตามืดหรือแอตตาแดงดีครับแอตตามืดดีครับพี่พี่ เลือกใครดีครับโซลาเจเจครับเลือกเจครับ การ์ดการ์ดการ์ดขอการ์ด เฮ้ยเออดีมาก <laughs> เออสีทอง เฮ้ย เออสีทอง
เออ
เฮ้ยมันค่อยๆเออดีดีดียังยัง
สีทอง
เออสีทอง ไอ้ เอายัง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 
สีทอง
สีทอง อ้าวไม่นะ ตัวอะไรวะ
ไม่รู้
ครูชาลอต โอเค โอเคโอเคโอเค โอเคต่อต่อ
จะเอาการ์ด
เอาการ์ดยี่สิบโล
เอามาเดี๋ยวนี้
เดินไปหาซิสเตอร์ลิลลี่พี่จะออกไงออกไปแล้วโอ้ยออกอีกแล้ว
สองใบเลย เออ สองใบ
ผมแอตตาห้าดาวแล้วครับหนึ่งการันตี
ไปเลย
เออขออีกใบขออีกใบชื่นใจชื่นใจ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปหาแลกเอา ถ้าเกิดยังไม่ได้ได้ไม่ครบ
โธ่
การ์ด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 
เบาๆ
เฮ้ย
เออมาเลย
สุดยอดสองดาวแล้ว
เห็นไหม เห็นไหม
บวกนั้นอีกสองดาวเป็นสี่ดาวแล้ว
ได้ตามสั่งกูบอกเลย
สุดยอดจริงๆโคตรเวอร์ เวอร์มากสั่งได้ด้วยใช่ครับ ประตูทองอีกแล้วอันนี้การันตียัง
ยังแต่ว่าอันนี้เดี๋ยวก็ได้
ยัง เอ้ยได้จริงๆด้วยป่ะ
เออ ก็บอกแล้ว
ขอการ์ดอีกการ์ดอีกใบ การ์ดอีกใบก็ห้าดาวแล้วก็
ก็บอกแล้ว
เชี่ยตัวห้าดาวการ์ดห้าดาว
คนอื่นคนอื่นได้ชุดอย่างนั้นไม่ได้นะ
เออ
สีนั้นอะ
นั่นน่ะดิ
<laughs> เนี่ยเดี๋ยวการ์ดอันนี้ได้การ์ด
เออ พี่อีกแป๊บหนึ่งผมไปแล้วนะโอเคครับพักผ่อนเยอะๆนะโตโน่
การ์ดมาเลย
แอตตาเวอร์จัดพี่ใส่ของเซตอะไรก็ต้องเป็นเซตโจมตีอยู่แล้ว
การ์ดมา
การ์ดการ์ดการ์ดลุ้นการ์ดอย่างเดียวอย่านะอย่านะ การ์ดทอง เฮ้ยเฮ้ย มาอีกตัว <laughs> อันนี้อันอันนี้อันนี้การันตีหรือเปล่า
ไม่
จริงเหรอไม่ใช่การันตีเหรอ
ไม่รู้
กด skip ไป
ไม่รู้
ลองลองดูข้างล่างลองดูข้างล่าง
เนี่ย
เออมันการันตีอ่ะเดี๋ยวขอดูก่อน
เอากดอีกไม่ได้เหรอ
เดี๋ยวสิขอไปดูก่อนเดี๋ยวมันเปลือง <laughs> นี่ก็คุ้มแล้ว แอตตาได้ห้าดาวแล้วแน่นอนนะครับผม แอตตาห้าดาวเดี๋ยวขอเช็คก่อนแอตตาห้าดาวแต่การ์ดเนี่ยการ์ดมันมีให้อัพ
เอาครูชาหล่อนไม่มีเหรอ
คูชาลอตมีแต่มัน
ทำไมเมื่อกี้เหมือนได้ตัวใหม่อะ
ไม่ไม่ไม่มีแต่มันต้องเพิ่มดาว
เอาไม่มันยังมีจุดแดงๆอยู่
จุดแดงๆคือให้เพิ่มดาว
ไม่ได้เรื่อง
อันนี้ การ์ดได้มาสามป่ะ การ์ดได้มาสาม ในในในคลังมีเท่าไหร่ ในคลังมีสองถ้ากับตอนนี้สี่ดาวต้องไปซื้อเพิ่ม ซื้อเพิ่มได้อยู่ มันมีมันมีที่ซื้อซื้อการ์ด นี่ไง มันมีให้ซื้อเออเดี๋ยวการ์ดกากๆไปไปแลกนี่ไงสามร้อยโอเค งั้นก็แปลว่าเรา เดี๋ยวอ่ะเดี๋ยวจะทำทำทำแอตตาห้าดาวให้ดูก่อนจบคลิปแล้วกัน คลิปมันจะได้มีอะไรแล้วเดี๋ยวรีวิวแอตตา รีวิวแอตตามา มาคลิปหน้าแน่นอนเดี๋ยวขอเวลาไปปั้นก่อนไปปั้นที่สุด
ไม่ได้กดแล้วเหรอ
เออใช่ เศร้าเหรอ
เออ
โหนี่ก็กดไปเยอะนี่ดวงดีจัดๆแล้วนะ อ่าแป๊บนึงนะ อันนี้ โอเคต้องทำความสัมพันธ์ให้มัน เลเวลสิบก่อน อุ้ยแปดเองเหรอมีแค่แปด หมดแล้วเหรอ โอเคต้องไปฟาร์มก่อนวะ ทุกคนแต่ทำห้าดาวได้แน่นอนนะครับผมทำห้าดาวได้แน่นอนโอเคประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวไปขอเวลาไปปั้นก่อนในไลฟ์นะครับผมในไลฟ์เราอยู่กันต่อนะในไลฟ์เราอยู่กันต่ออย่าปั้นแอสตาให้สุดแล้วเจอกันคลิปหน้าสำหรับการรีวิวแบ็กแอสตาตัวสาย Attack สีม่วงนะครับผมธาตุมืดนะครับผมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจผมในการทำคลิปต่อไปด้วยกันสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมจริงแล้วเจอกันใหม่บ๊ายบายสวัสดีครับ